เริ่มที่การยืดกล้ามเนื้อคอก่อนทำไมที่เกิดขึ้นก็คือคอเราก็จะยืดไปข้างหน้า พอกล้ามเนื้อคอยืดไปข้างหน้าเนี่ยตรงกล้ามเนื้อทางด้านหลังของคอต้องดึงเอาไว้ ต้องดึงคอเราไว้ไม่งั้นคอหลุดอย่างนี้นะครับผมแล้วน้ำหนักศีรษะมันไม่ลงบนตัว
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อคอมันจะตึงเกร็งมากนี่เป็นต้นเหตุของคนบางคนที่ปวดเป็นลักษณะบอกว่าเป็นปวดบ่าปวดไหล่ปวดคอหรือบางคนบอกปวดไมเกรน
ครับ
นะครับผมจริงๆไม่ใช่ไมเกรนจริงนะครับผมบอกปวดไมเกรนแต่ว่าพอไปนวดก็หายอันนั้นไม่ใช่ไมเกรนละนะครับผมอันนั้นคือกล้ามเนื้อมันตึงแล้วมันทำให้ร้าวขึ้นศีรษะ
ครับ อืมครับ
ท่ายืดพวกนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมสำหรับต้องบอกก่อนว่าท่าที่เรานำเสนอตรงนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเฉพาะเจาะจง
ครับ
นะฮะถ้าคุณมีปัญหาเยอะแล้ว ต้องไปพบแพทย์ก่อนเพราะว่าท่าพวกนี้สำหรับคนปกติช่วยแต่สำหรับคนที่มีปัญหาเยอะๆอาจจะทำร้ายก็ได้นะครับผมเพราะในบางคนเนี่ยมีมีปัญหาเยอะๆมากๆนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาได้
อ๋อ ครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีป้องกันก่อนที่มัน่จะเกิดอาการรุนแรงนะครับ
ใช ต้องนะครับผม นะครับแต่ท่าพวกนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมง่ายๆท่าแรกก็คือเริ่มจากการนั่งตรงบนเก้าอี้ทำทำงานธรรมดาเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะครับผมน่าสนใจนะ
เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันก็ได้นะครับ เชิญชวนนะครับ
เริ่มที่ด้านเริ่มที่ด้าน ซ้ายก่อนนะครับผมเอาเรามือด้านซ้ายเนี่ยจับศีรษะทางด้านขวาอ้อมมาทางด้านตรงนะครับเอามือขวาเนี่ยจับขอบขอบเก้าอี้เอาไว้นะครับยืดเราก็ใช้มือด้านซ้ายเนี่ยดึงศีรษะเราไปทางด้านซ้ายนะครับผมโดยที่มือขวาเรายังจับเก้าอี้เอาไว้เพื่อให้มันตึงนะครับผมเราจะรู้สึกตึงตรงบริเวณกล้ามเนื้อทางด้านขวานะครับผมค้างอย่างนี้เอาไว้ประมาณสิบวินาทีนับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับผมทีนี้ก็เปลี่ยนสลับไปอีกฝั่งผมแล้วก็มือขวาจับอ่านะครับผมแล้วก็ดึงมานะครับผมครับผมเอาแค่รู้สึกพอดีนะครับผมแล้วก็ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะการยืดต้นคอด้านข้างทั้งสองด้านนะครับผมจะทำให้รู้สึกโล่งขึ้นนะครับผมบางคนที่มีลักษณะของการชาร้าวลงมือก็ดีขึ้นได้จากตรงนี้ด้วย ทำอย่างนี้เนี่ยครั้งนึงเนี่ยทำซ้ายและขวาซ้ายและขวาต่อเนื่องกันสามรอบนะครับผมนะฮะก็จะเป็นลักษณะทำให้คลายขึ้นนะฮะ
ครับ
มาท่าต่อไปเลยครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันจะตึงมากตรงด้านข้างกับด้านหลังทีนี้เรายืดด้านข้างไปแล้วเราก็ยืดด้านหลังต่อนะครับผมเริ่มจากนั่งตรงนะครับผมเอามือประสานหลังท้ายทอยนะครับผมสองฝั่งเลยนะครับผมขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับผมตรงส่วนที่นูนที่สุดของศีรษะนะครับผมทีนี้เนี่ยก็เกร็งคอไว้นะครับผมแต่ว่าพยายามเอาเอามือเนี่ยดันคอมาด้านหน้านะครับผมก็จะรู้สึกตึงที่บริเวณหลังคอด้านหลังนะครับผมค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับผมทำอย่างนี้เนี่ยประมาณสามครั้งอันนี้ก็เป็นการยืดแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อคอด้านหลังด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องทำมากเพราะส่วนใหญ่ไม่เกร็งเพราะเราชอบค่อมมาทางด้านหน้า โอเคครับ อันนี้ก็คือต่อไปก็เป็นหัวไหล่นะครับผมหัวไหล่ก็มักจะมีอาการห่อมาทางด้านหน้านะครับผมและอะไรลักษณะอย่างนี้ท่านี้ง่ายมากก็คือเริ่มต้นจาก เป็นท่าปกติก่อนวางแขนข้างลำตัวนะครับผมห้อยแขนตามสบายนะครับผมเสร็จแล้วก็ยักไหล่ขึ้นมาสุดเลยนะครับผมค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมเสร็จแล้วก็กดไหล่ลงไปให้สุดเลยให้เต็มที่ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ทำซ้ำสามครั้งใช่ตรงนี้ก็จะเป็นการลักษณะการเปลี่ยนความยาวของตัวกล้ามเนื้อหัวไหล่ทำให้มันเหมือนกับว่าเออได้คลายตัวแล้วก็สูบฉีดเลือดใหม่เข้าไปด้วย ท่าต่อไปเลยครับ โอเคทีนี้อาจจะนั่งหรืออาจจะยืนก็ได้บางคนนั่งบางออฟฟิศนั่งทำได้บางคนก็อาจจะต้องยืนนะครับผมง่ายๆก็คือสมมุติเรานั่งทำนะครับผมก็ประสานมือทางด้านหลังนะครับผมประสานมือไว้ทางด้านหลังนะครับผมแล้วก็ยืดแล้วก็ยกมันขึ้นมาทางด้านหลังประสานมือทางด้านหลังใช่ครับ ยืนก็ได้ครับผมยืนหันข้างครับผมอ่าประสานมือทางด้านหลัง ประสานประสานมือกันด้านหลังครับผมอ่าจับกล้ามก้านอ่าครับผมเสร็จแล้วก็ตัวตรงนะครับผมแล้วก็ค่อยๆยกตรงนี้ขึ้นปึ๊บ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 จะรู้สึกตึงทางด้านหน้านะครับผมนะฮะค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะครับผมนี่ก็คือเป็นการยืดยืดกล้ามเนื้อทางด้านหน้านะครับผมเพื่อให้รู้สึกว่าไหล่มันไม่ห่อนะครับผม
ไล่ลงมา
ใช่ไล่ลงมา
ที่คอไหล่
ครับผมอ่ะต่อไปครับ อันนี้นั่งก็ได้นะครับผมกอดตัวเองแน่นๆเมื่อกี้เรายืดด้านหน้าอันนี้เราจะยืดด้านหลังนะครับผมกอดรัดไปให้สุดเท่าที่จะโอบได้นะครับผมเราจะรู้สึกว่ามันจะไปตึงทางด้านหลังนะครับผมค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมแค่นั้นเองทำซ้ำสักสามครั้งนะครับผมก็คือยืดด้านหน้าเสร็จแล้วก็เราก็โอบด้านหลังโอบด้านหน้าเพื่อจะให้มันยืดด้านหลัง